สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมภูมิเกมเมอร์คนเดิมในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับผม วู้ฮู้ ตอนนี้ก็เราก็นะ เกม Ark กลับมาแล้วนะฮะผม ก็มาอยู่กับสถานที่ใหม่นะผมเป็นชายหาดนะครับผม ซึ่งที่นี่นะผม ซึ่งนะฮะผม <laughs> ที่หายไปนานเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า หายไปเพราะอะไรนะครับผม และวันนี้นะครับผมเราจะมาบอกสิ่งที่เราจะพาไปทำกันก่อนนะผมสิ่งที่เราจะพาไปทำอย่างแรกก็คือการ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป ปลูกผักนะครับผมนะฮะการปลูกผักแล้วก็จะพาไปรีวิวบ้านใหม่นะครับผมเดี๋ยวบอกเลยก็ได้คือที่ผมหายไปเนี่ยเพราะบ้านใหม่นะผม <laughs> จะไปดูกันดีกว่านะปุ๊บ เห็นได้ยัง ส่วนตรงนี้ก็คือแบบบริเวณเดี๋ยว <laughs> ก็คิดว่ากดออกแล้วโอเคนะผมตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแบบ ข้างนอกบ้านนะผมบ้านใหม่นะผม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวทีละโซนกันเลยนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นโซนหอยทากนะผมเป็นกรงหอยทากนะครับผม เดี๋ยวอัลโล คือหนูเนี่ยฮะ ทำไมชอบเด้งออกมาอยู่ตรงนี้บ่อยเพราะอุตส่าห์จัดให้มันดีขนาดนี้แล้วเนี่ย อัลโลนะ นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดสัตว์หน้าบ้านนะครับผม นั่นเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะผม ส่วนในนี้ก็จะเป็นกรงหอยทากนะผมที่จะผลิตออร์แกนิกโพลิเมอร์ให้เรานะผม นี่ก็คือแบบ พี่ฮะมึงจะอ่าฮ่ามึงจะอ้าทำไมล่ะเยอะละฮะ <laughs> ก็ มันต้องมีคำแบบนี้สักนิดหน่อยนะผมเพื่อความสละสลวยสวยเก๋ในการพูดนั่นเอง <laughs> ส่วนใครที่แบบว่า ไม่รู้ว่าผมจับได้ยังไงหรือว่าไม่รู้ว่าจับมันต้องใช้อะไรบ้างนะผมเชิญย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะผม คลิปที่แล้วก็พาทำ พาจับหอยทากแล้วก็วิธีปั๊มแล้วก็วิธีทำเค้ก วิธีทำน้ำผึ้งวิธีทำแซฟไว้หมดแล้วนะครับผมอาจจะบอกไม่หมดนะผมเดี๋ยวเราจะ พาไปอะไรนะปลูกผักกันก่อนดีกว่านะ
นี่ไงนี่ไง
<laughs> นี่นะครับผมก็จะเป็นบ้านเรือนกระจกนะผม นี่นะผมใช้จะทำจากกระจกนั่นเองนะครับผม นี่นะผม ส่วนการจะบอกแล้วว่าการ ปลูกผักในเรือนกระจกกับปลูกผักแบบไม่ใช้เรือนกระจกมันแตกต่างกันยังไง อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับผม คือเนี่ยเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างสักแปลงนะผม นี่ไงครับผม มันจะมีคำว่า greenhouse effect นะครับผม 300% ตรงนี้นะผม ข้างล่างนี้นะผม เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าอะไรนะ เอาแปลงที่ผมทำเหลือเอามาเปรียบกันนะผม
ผมบอกเลยเปรียบเทียบกัน
การที่จะมีเอฟเฟกต์แบบ greenhouse effect ที่ผมยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นะผมคุณผู้ชมต้องปลูกผักใน greenhouse แบบนี้เท่านั้นนะ แล้วเอาเป็นว่านะผม มันดีกว่ากันไหมน่ะเหรอ คือมันจะทำให้ไอ้ Greenhouse Effect นี่นะ <laughs> มันจะช่วยทำให้ผักโตเร็วขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันบอกว่า 300% นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะแบบว่า ใส่ปุ๋ยกันเลยดีกว่านะ บึ๊บ หนึ่ง ส่วนคุณผู้ชมจะไปเอาไปทำสักกี่แปลงก็ได้นะผม จะทำสัก100แปลงมันถ้าทำได้ก็เชิญนะผม <laughs> ผมเอาทำแค่นี้พอนะผม โอเค ถ้าใครจะทำรูปแบบไหนก็ตามใจคุณผู้ชมได้เลยนะผม นี่นะผม ปึ๊บ โอเค ผมเป๊ะพอดีนะ ทำมา8อันนะผม คือถ้าคุณผู้ชมแบบว่าไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะผม เดี๋ยวผมจะบอกหรือไม่ก็แบบว่าให้ย้อนกลับไปดู EP ที่ 36 ได้นะผม ปลูกผักสไตล์จอนชาวไร่นั่นเองนะ <laughs> บางส่วน EP นี้นะผม เราก็จะพามาดูแบบว่าอะไรนะ เทคโนโลยีใหม่ที่ผม แบบว่าอะไรนะ เขาเรียกว่านี่ผมอุตส่าห์ทำมานะผม นี่ก็คือนี่นะผม water valve นั่นเองนะผม เป็นวาล์วน้ำนะครับผม ที่จะทำให้แบบว่า น้ำเนี่ยมันจะกระจายไปยังอะไรนะ เขาเรียกว่าจุดที่ต้องการใช้น้ำแทบทุกจุดนะผม ในระยะกี่สี่ประมาณ4ใช่ไหม ประมาณสี่ช่องใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผม นี่นะผม มันก็จะช่วยทำให้ หน้าที่แบบว่า พืชพวกแปลงผักเอยเบียร์บาเรลเอยหรือถังเบียร์ที่เราต้องใช้น้ำต่อเข้ามาเนี่ย พวกแปลงผักแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบว่า มันจะมีน้ำใช้โดยแบบว่าอาจจะเหมือนสปริงเกอร์นะผม เปรียบเสมือนสปริงเกอร์โดยที่เราไม่ต้องแบบว่า มาต่อน้ำแบบว่าระยงระยางนะผม เรามาบอกแค่นี้นะผม คือคุณผู้ชมแค่แบบต่อท่อน้ำไปนิดเดียวนะผม เอาเชื่อมจากน้ำปุ๊บ ก็จะน้ำมันก็จะแบบว่ามันก็จะขึ้นน้ำกันหมดทั้งแปลงเลยนะผม โอเคนะผม เดี๋ยวเรามาสู่เรื่องอะไรนะ เมล็ดพืชนะผม มันปลูกแบบนี้หรือเปล่าทุกคน ไม่ใช่วะ แล้วมันจะให้เราปลูกแบบไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไปเลยดีกว่านะผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นปลูกอะไรนะ ซิเทอร์นอลเลยแล้วกันนะผม จะเอาไว้ปลูกแปลงละ2นะผม ช่วงแปลงละ2นะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม ไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อันนั้นจริงหรือเปล่านะผม อ๋อ เพิ่งรู้ คือมันจะมีเมล็ด seed แค่3อันไว้ทุกคน <laughs> ไอ้ชายคนนี้มันก็ดันเข้าใจผิด คือมันจะชื่อว่าอะไรแครอทอ่ะ ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมจะไปปลูกก็ตามใจเลยนะผม ตอนนี้ผมก็ได้ปลูกให้ดูไปแล้วใน EP ที่แล้วนะผม EP ที่36นะผม สามารถ ไปดูได้นะผม โอเคนะผม เดี๋ยวผมจะปลูกอีกสักอันละกันนะผม เพราะว่าเราต้องการใช้เยอะในการทำ kibble เอ่ย ในการทำ kibble ส่วนผสมต่างๆนะผมต้องใช้หมดเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นอะไรนะ เอาดูไม่ได้อีก <laughs> นั่นแหละนะ มันต้องใช้เยอะนะผม นี่มัน citronal เอามาแล้วกัน โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นแครอทใช่ไหม แครอทนี่ก็คือ cerbera root หรือว่า long grass เอา cerbera root ไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ไมค์ตัวเดิมแล้วสลับกันไปสลับกันมานะ <laughs> ก็แล้วผมสลับอย่างนี้นะผม เพราะว่าไมค์ตัวเดิมนี่มันจะมีเสียงช็อตด้วย แต่อันนี้ไม่มีนะผม ผมก็เลยใช้ไมค์นี้ซะเลยนะผม บวกกับโปรแกรมแบบว่าอะไรนะขยายเสียงให้มันคมชัดขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะผมมันก็ได้แล้วนะผม ก็คือแบบผมมันถึงแม้ไอ้ไมค์ตัวเดิมนะผมที่ใช้มาตั้งแต่ EP ที่จับทาเปจาที่บอกจับทาเปจารานะผม <laughs> มันก็ค่อนจะแบบว่ามันจะมีเสียงแบบ เสียงไมค์ช็อตแต่ทุกคนผมก็ไม่ค่อยแบบว่า happy เท่าไหร่นะผมเพราะว่ามันอาจจะทำให้เสียง ให้คุณผู้ชมแบบว่าไม่ได้อรรถรสในการรับชมคลิปนะผม ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไอ้ไมค์ตัวเดิมนะผม โอเค ได้หรือยังเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะผม แล้วก็จะรีวิวบ้านไปด้วยในตัวเลยนะผม คือเรามารีวิวบ้านเนี่ย คือแบบรีวิวบ้านเนี่ยมันไม่ได้ต้องทำยาวมากใช่ไหม <laughs> คือเราไม่ต้องทำยาวขนาดนั้นใช่ไหมรีวิวบ้านก็แค่รีวิวคร่าวๆนะผม ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้คือคุณผู้ชมคงจะรู้แล้วว่าบ้านมันจะเป็นยังไงบ้างนะผม คือนี่นะผมได้แบบมาจากพี่คนหนึ่งนะผม เป็นช่องที่เขาทำอาร์ตเหมือนกันนะผม ช่องที่ทำบ้านสวยมากเลยนะผม ขอนับถือเลยเขาสร้างบ้านสวยจริงๆนะผม เอ๊ะ long grass มันมี3เม็ดไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้วอีกเม็ดมันหายไปไหน งง งง ทำไมมันงงอย่างนี้ หรือถ้าจะได้กลับไปย้อนดูคลิปตัวเองปะเนี่ย <laughs> ดูทำอะไรแปลกๆนั่นแหละ อันนี้เป็น long grass แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเคนะผม เอ้ย ไม่ใช่สิ อ้าว ไม่ใช่ long grass ก็คืออันนี้นะผม จะปลูก long grass ไปเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไร <laughs> ลืมซะได้ โอเคนะผม เราจบเรื่องการปลูกผักไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม อะไร เอาอะไรได้ก็ยัดไปเถอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการปลูกผักนะครับผม คุณผู้ชมจะเอาไปปลูกเพิ่มหรือมันสามารถปลูกอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะครับผม สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะที่บ้านของคุณนะผม เอ๊ะ รู้สึกว่า long grass มันเยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้โห <laughs> ก็คือผมก็ตั้งใจจะลงคลิปมาตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ คือแบบ แต่ไม่ลงดีกว่าเพราะคลิปนั้นที่ผมพูดนะมันค่อนข้างจะพูดเรื่อยเปื่อยนะผม คือพูดมากเกินเหตุนั่นแหละ มันพูดเรื่อยเปื่อยเกินไปนะผม ผมเลยก็ตัดสินใจไม่ลงนะผม เอาเป็นว่านะผม <laughs> หรือถ้าจะได้กลับไปย้อนดูคลิปตัวเองนะผม จำไม่ได้นะผมว่ามันมีกี่ชนิดนะผม ไม่ได้ปลูกผักซะนานลืมไง คือจำได้หลักๆจะมีอยู่ 4-3 ชนิดก็คือเป็นมันเหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกแล้วแหละ โอเคแล้วผมมาสู่ช่วงที่คุณลอยคอและรอคอยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันคร่าวๆดีกว่านะผม ฝั่งนู้นเราได้รีวิวไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมารีวิวสัตว์ของผมทีละตัวเลยนะกันนะผม ถ้าใครไม่อยากฟังช่วงนี้ก็ได้นำให้คุณผู้ชมไปดู EP 1 ถึง EP ที่ 46 ที่ผมทำมาเลยนะผมได้จับลงคลิปทุกตัวนะผม ตัวนี้ก็คือไอ้เทอร์ระเบิดนั่นเองนะผม <laughs> ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ไปจับตัวอะไรก็เลื่อนดูในช่องผมได้ไอ้ตัวนี้ก็คือจับสดๆร้อนๆเลยลุงลิงคิงคองของเรานั่นเองนะผมไอ้ตัวต่อไปก็เสือนะผม นี่คือเจ้าแรปเตอร์โมจินั่นเองที่อยู่กับเรามาตั้งนานแสนนานนะครับผม <laughs> เขาอยู่กับเรามานานจริงๆนะครับผม โอเคนะผมเขา level up นะผมต่อไปก็เจ้าบาริโอนิกนะผมไอ้เข้สองขาหรือไอ้หมาสองแขนนะผม <laughs> ต่อไปก็เจ้าคาโน่นะผมคาโนทอรัสนั่นเองนะผม ตัวต่อไปก็อโลซอรัสนะผมตัวนี้นะผม จับไปเมื่อ EP ประมาณ30 33นะผมตัวต่อไปนี่ขาดไม่ได้นะผม พี่ทีเร็กของเรานั่นเองนะฮะผมจับได้ตั้งแต่เวลประมาณ27ใช่ไหมประมาณ EP 37นะผม ใครอยากย้อนไปดูก็เชิญไปได้นะผมตัวต่อไปก็ นะผมสไปโนนะเองนะผม เวลเยอะนะผม ส่วนตัวต่อไปก็แมมมอสนะฮะผมนี่นะผมแมมมอสนี่ ถ้าใครอยากย้อนกลับไปดูก็ย้อนไปได้นะผมตัวต่อไปนี่ช่วยให้ผมแบบว่าสร้างบ้านไม้ฟาร์มไฟเบอร์ได้ดีมากนะก็คือเจ้าเล็บยาวนั่นเองหรือเทอริซิโนซอรัสนั่นเองนะผม คือคุณผู้ชมถ้าเวลถึงนี่ก็เชิญไปจับได้นะผมว่ามันแบบ มีประโยชน์จริงๆนะผมตัวต่อไปก็ผมจับได้แต่เวลน้อยๆเลยคือเจ้าแพรรี่ไทรเซราทอปของเรานั่นเองนะ ตัวนี้ก็ ที่เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของเราที่นี่เลยอะฮะผมถ้าไม่นับโดโด้กับดินโลนะ <laughs> ก็คือเจ้าปูอัดหรือเจ้าพาราซอนั่นเองนะผมนี่จับตั้งแต่เวลประมาณแรกๆเลยนะใครอยากเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก็ย้อนไปได้เลยนะผม ส่วนตัวนี้ก็ ช่วยทำให้ผมสร้างบ้านหลังนี้ได้ง่ายมากๆนะผม คือเจ้าโดดีคูลัสนั่นเองนะผมคือแบบว่า ช่วยทำให้ผมสร้างบ้านได้ง่ายจริงๆนะผม เดี๋ยวส่วนนี้ก็คือแบบ คงไม่ต้องรีวิวให้ดูแล้วมั้ยเข้าเชิญเข้าไปดูได้มาตะกี้เลยนะผมส่วนตัวนี้นะ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้อะฮะผมเจ้าเมกะโลดอนนั่นเองนะฮะผมฉลามยักษ์พันปีนะผม ส่วนตัวนี้ก็คือเจ้าอิทิโอซอรัสนั่นเองนะผมคือเจ้าโลมาน้อยคอยรักของเรานั่นเองนะ ก็จบไปในส่วนที่แบบว่ารีวิวสัตว์ของเรานะผมยังไม่จบยังมีสัตว์ข้างบนอีก นะผมส่วนเนี่ยผมที่คือที่ทำปุ๋ยของเรานั่นเองนะผม คือปุ๋ยที่ผม พาคุณผู้ชมทำคือที่ผมยัดใส่อะไรนะ crop pot ที่ปลูกผักมาจากคือทำจากตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือเจ้าหมูนะผม ตัวช่วยที่ผมให้ได้ทำปุ๋ยเยอะมากนะผม ช่วยที่ทำให้ผมได้ทำปุ๋ยเยอะขนาดนี้ก็คือมันเนี่ยแหละผม ก็ใครอยากแบบปลูกผักก็เชิญจากตัวนี้ได้เลยนะผมปั๊มอุนจิกันยาวๆแหม่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนั่นเองนะผมเป็นรอบๆบ้านนะผมโอ้ยเดี๋ยว ในชีวิตจริงนี่ผมมันแดดมันแยงตา <laughs> นั่งอัดคลิปใกล้หน้าต่างนะผม ก็สามารถเห็นเสาแดงได้แบบชัดเจนแจ่มแจ้งเลยทีเดียวนะผม ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหลังบ้านนะผมนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันเลยดีกว่านะผม โอเคครับผม ส่วนตัวนี้ใครหลายคนอาจจะถามพี่ฮะพี่จับอาเจนไออาเจนหน้าหล่อตัวสีขาวตัวนี้เป็นใครเหรอฮะคืออาเจนตัวนี้ผม มันเป็นว่าที่ลูกเขยผมนะผม คือมันเป็นว่าที่ผู้บ่าวว่าที่เจ้าบ่าวของเจ้าอาเจนตัวสีชมพูเลยนะผม <laughs> คือผมจับมันมานอกรอบนะผมไม่ได้จับลงคลิปเพราะว่า คือผมจับให้ดูไปแล้วแหละอาเจนนี่จับไม่ยากนะผม ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปดูมุมสูงกันบ้าง ผมตั้งชื่อไอ้ตัวนี้ว่าอาจี้นะครับผมอาจี้ อาจี้อากี้ก็ตามใจนะผม นี่ก็คือบนบริเวณรอบๆบ้านนะผม ก็โอเคก็มาสู่ช่วงในบ้านนะผมอาจี้อาจี้อยู่ตรงนี้ก่อน พี่ฮะมันมีแบบใครแบบมึงเนี่ยฮะรีวิวบ้านทีมึงรีวิวแทบทั้งบ้านเลยฮะ <laughs> ก็ต้องรีวิวทั้งบ้านใช่ไหมโอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า feeding shot นะครับผมคือแบบเป็นที่ให้อาหารสัตว์โดยที่เราไม่ต้องให้เองนะผม ทำเวลอะไรก็เลื่อนหาใน engram ได้นะผม มาไอตัวนี้ก็ลืมไม่ได้นะผมเจ้าไลลาของเรานั่นเองนะฮะผม ช่วยทำให้ผมเวลมาได้ถึงจุดนี้นะครับผม ส่วนว่าที่สามีของเขาอีกตัวก็คือเจ้าไลลี่นะครับผมเจ้าไลลี่ เป็นหมาป่าจากถ้ำเยติที่จับให้ดูใน EP ที่34นะผมเชิญดูได้นะครับผม โอ้ย คือแป๊บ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 เดี๋ยวผมหาที่อัดคลิปใหม่ก่อน <laughs> แสงแดดมันแยงตานะครับผมคืออัดคลิปใกล้หน้าต่างกันเองนะผมถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วยผมอัดย้ายที่อัดนะผมเพราะว่าผมอัด ที่โต๊ะใกล้กับหน้าต่างนะผมเพราะว่าอาจจะแบบว่า <laughs> แสงมันแยงตานะผมช่วงนี้ก็ตอนเย็นๆนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ภูมิพาร์ค ตื้อ <laughs> ไม่ใช่นะ ส่วนตรงนี้ก็คือในบ้านผมนะผม ก็ไม่แปลกแหละที่มันจะ lag ใช่ไหม <laughs> มีทั้ง fabricator เอยมีทั้งแอร์มีทั้งลิฟต์เอยนะผม เดี๋ยวผมมาพามารีวิวทีละส่วนแล้วกันนะผม ส่วนในนี้ก็คือส่วนห้องครัวนะผมก็จะมี chef station นะครับผม This is a หม้อนั่นเองนะผม โอ้ไม่ได้ this a หม้อนะผมหม้อหมอหม้อหม้อหมอผม <laughs> ถ้าเล่นมุก this is a หม้อมันจะไปซ้ำไอ้ปามี่นะจ๊ะไงล่ะ <laughs> เอาเป็นหม้อหมอหม้อหม้อหมอแล้วกันนะผม ส่วนตรงนี้นะผม ก็คือ Industrial Grill หรือเตาย่างแบบอะไรนะ แบบสมัยใหม่นั่นเองนะผม เพียงแค่เติม fabric เติมทุยแค่เพียงแค่เติมไอ้แก๊สโซลีนไปมันก็จะติดแล้วนะผม แล้วก็มาสู่ส่วนต่อไปนะผมก็คือเจ้าตู้เย็นหรือ refrigerator นะผม refrigerator นะผม refrigerator นั่นเองนะผม ถ้าอ่านผิดก็ครับออกไปนะผม คือไอ้นี่นะผมไม่ต้องใช้แก๊สโซลีนนะผมใช้แค่ไฟฟ้านะผม เป็นไงไฟฟ้าเหมือนใยแมงมุมปะ <laughs> ตู้นี้ก็จะเป็นตู้แช่เนื้อนะผม ตู้นี้จะเป็นตู้แช่ผักผลไม้นานานะผม ส่วนตู้นี้จะเป็นชู ทำไมผมพูดไม่ค่อยชัดว่าตอนนี้ <laughs> อาการตะกุกตะกักของไอ้ภูมิมันกลับมาแล้วนะ ส่วนตู้นี้จะเป็นตู้สำหรับแช่ไข่แล้วก็แช่ kibble นะผม ส่วนข้างหน้าบ้านตอนนี้ก็โล่งๆนะผมไม่มีอะไรนะผม ก็จะบอกว่าผมเป็นสายฟรีด้วยนั่นแหละ อาจจะมีเติม Primal Part บ้างนะผม แต่ไม่ได้หมายความว่าเติม Primal Part แล้วมันจะ drop amber ตลอดไงคือมันไม่ได้ drop ตลอด คือทำให้ผมไม่สามารถซื้อของตกแต่งได้นะผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ครกครกโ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 กนั่นเองนะผม ผมจะแยกครกสองส่วนนะผมก็คือครกส่วนนี้เอาไว้ตำแบบอะไรนะ พวกนี้นะผมพวก consumable พวกยาพวก narcotic อะไรเอ่ยนะผม ส่วนครกอันนี้นะผมจะเอาไว้ตำเป็นไอ้พวกดินปืนพวกซีเมนต์อะไรเอ่ยนะ spark powder นะผม จะตำในครกอันที่สองนั่นเองนะผม มาสู่ช่วงนี้นะมาสู่ส่วนหลังนี้ของบ้านนะผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนตู้เก็บของแล้วก็ ไอเตานี้ผมไม่ได้เอามาเผาเหล็กตรงนี้นะผมเผาเหล็กตรงบริเวณภูเขาไฟนะผม ส่วนตรงนี้เอาไว้เผาแก๊สโซลีนเฉยๆนะผม เพราะว่าบ้านเนี่ยมันใช้ไฟเยอะไง เพราะว่า <laughs> มันต้องกินแก๊สโซลีนตามไปด้วยนะผมเพราะว่าใช้ไฟเยอะเกินนะผม ส่วนคนนี้ก็คือสมิตี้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 ด้วยเองนะผม <laughs> น่าเองนะผม ส่วนตรงนี้ก็นะผมเป็นโซนทำงานของผมนะผม โซนข้างนอกบ้านตรงนี้นะผม ก็โล่งๆนะผม แค่มี tinnery อันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะผม ฮะตรงนี้ก็โล่งๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ชวน เอ๊ะทำไมช่วงนี่ไง ทำไมช่วงนี้ผมพูดแบบอะไรนะ พูดเนอๆพูดแบบอะไรนะ ส่วนตรงนี้ก็คือแก๊สโซลีนนะผมที่จ่ายไฟบ้านผมนั่นเองนะผม คือเนี่ยมีตั้งแต่มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ยผมต้องเปิด power generator นี่ตลอดเลยนะผม เพราะว่ามันต้องแบบว่าใช้ตลอดไม่อย่างนั้นอะไรนะไอของในตู้เย็นมันจะบูดมันจะเน่านั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูปริมาณพลังงานสำรองผม <laughs> นี่นะผมแก๊สโซลีนนะผมมีสำรองเป็น100 100 200 300 318 อันนะผม ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของธรรมดานั่นเองนะผม ประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2เลยนะผม โอเคขึ้นไปลิฟต์ขึ้น เป็นยังไงเป็นยังไง นี่ก็คือแบบว่าลิฟต์แบบไฮเทคเลยนะผม มาสู่ช่วงชั้น มาสู่ชั้น2นะครับผมกะว่าจะเอาตรงเนี้ย เป็นสถานที่สำหรับฟักไข่ไดโนเสาร์ต่างๆนะครับผม ก็แบบว่าเดี๋ยวจะเอาแอร์นะผม ตั้งไว้รอบ โดมตรงนี้เลยนะผม โดมแปดเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะผมเป็นระเบียงหน้าบ้านนั่นเองนะผมแล้วระเบียงฝั่งนี้นะครับผม ก็จะเป็นที่จอดของไดโนเป็นของพวกเทอราโนดอนไอ้พวกอาเจนทาเปนะครับผม แล้วก็รั้วพวกนี้ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะผมเป็น pillar ขึ้นมานั่นเองนะผมก็เอาไว้โชว์เป็นพวกเนี่ยเดี๋ยวเอา Artifact Pedestal ขึ้นมาโชว์ข้างบนนี้เลยนะผม อ่ะใครจำได้นะผมบอสตัวเดียวและตัวแรกและตัวเดียวที่ผมตบในอาร์บูตอนนั่นเองนะผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวันพุธนี้ dungeon จะเป็นอะไรนะผม ผมพร้อมที่จะลงตลอดถ้ามันมี tech kibble นะผมหรือไม่ก็ของที่ผมอยากได้นะ นี่คือเจ้าโดนัทนั่นเองนะเจ้าโดนัทกับโลตัสนะผมเขาก็เป็นคู่รักกันเช่นเคยนะผม สวัสดีก็เจ้าทาเปนะผมเดี๋ยวเรารีวิวข้าง ระเบียงหลังบ้านก่อนนะผม มึงนี่ทาเปปีกปีกปีกมึงอะ <laughs> ไม่เข้าก็ได้ โอเคผมเดี๋ยวเรารีวิวตรงระเบียงหลังบ้านก่อนแล้วค่อยมาไล่เข้ามาในห้องนอนผมนะผม ส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านก็ไม่มีอะไรอีกตามเคยนะผม แล้วก็เข้ามาสู่ช่วงระเบียงประมาณโซนของบ้านนะผมหลังจากใครจำได้นะผมกลองนี้นะผม กลองตุ้งแช่ตุ้งแช่ของบ้านเก่านั่นเองนะผมเอามาติดตรงนี้นะผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับบ้านเก่าบ้านใหม่นะผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอะไรนะ ก็จะเป็นแบบสโตนนี่ บันไดหินนี่นะผมมันต้องใช้อะไรนะ เขาเรียกว่าต้องใช้ amber ในการซื้อนะผม มาสู่ช่วงตรงนี้นะผมประตูลับนะผมมันไม่ใช่ประตูลับหรอกแค่ห้องนอนผมแค่นั้นเองนะผม ต้องใช้มุมมองนี้นะผมมันถึงจะอินนะ นี่เป็นไงเป็นไง ห้องนอนผมนะฮะผมก็จะ มีหน้าต่างเอาไว้คุยกับลูกๆนะผมตื่นมาทักทายลูกๆยามเช้านั่นเองนะผมมีหน้าต่าง2บานตรงนี้ ฮ่าฮ่า แล้วก็จะมีไฟอยู่อันหนึ่งนะผม มันสามารถส่องกระจายไปข้างนอกได้เลยนะผม ส่วนนี่นะฮะผมเป็นอะไรนะ armor stand นะผม แล้วก็นี่นะผมโล่เทคที่ได้จากกิจกรรมวาเลนไทน์นั่นเองนะผมฮะ เอาเป็นว่าที่ไว้ชุดเกราะผมแล้วกันนะผม มา แล้วก็มาสู่ชั้นสุดท้ายนะผมชั้นสำหรับจอดนกยักษ์นั่นเองนะผม เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูนกยักษ์นะผมกะจะ เอาตรงนี้นะผมที่มันเป็น pillar ยื่นออกมาเนี่ยเอาไว้สำหรับเอาติด artifact ทั้ง6นั่นเองนะผมแต่มันติดอยู่ปัญหาเดียวนั่นเองนะผมคือผมลงถ้ำทุกถ้ำได้หมดแล้วแหละยกเว้นถ้ำ Artifact of Immune หรือถ้ำพิษนั่นเองนะผม มันลงไม่ได้อะคือเครื่องมันรับไม่ไหวอะคุณผู้ชม คือถ้าเป็นถ้ำเยติเอยถ้ำสกายลอร์ดเอย ถ้ำอะไรนะ ถ้ำแมลง เอยถ้ำ artifact ถ้ำ hunter เอยถ้ำลาวา ถ้ำกลาง map เอยผมลงมาหมดแล้วนะเอาเป็นว่านะผม เดี๋ยวเราจะอาจจะได้มารวบรวม artifact เพื่อโชว์กันนะผม มาสู่ส่วนสุดท้ายเฮ้ยเหนื่อย <laughs> คือที่สำหรับจอดไอ้นกยักษ์ไอ้โลแดนของผมนั่นเองนะผม คือส่วนนี้นะผม คือที่จริงนะผมเขาจะต้องเอาตรงนี้เอาไว้สำหรับทำหลังคาผมแต่ผมไม่ทำนะผมเผื่อจะเอาไว้วาง Tek Replicator นะผม อาจจะเอาไว้ทำเครื่อง craft ของ Tek ไว้บนนี้นะผมแต่ตอนนี้นะผมไม่มีเอาอะไรเอาไว้นะผมเอาไปเอาเลยเอาไว้เป็นเจ้าโลแดนเจ้านกยักษ์ของผมนั่นเองนะผม โอเค จบคลิปกันเลยดีกว่าโอ้ยรีวิวเหนื่อย โอเคผม โอเคนะฮะ
เคก็
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะผมสำหรับคลิปนี้นะผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ภูมิเกมเมอร์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะผม สำหรับวันนี้นะผมก็จะเป็นการรีวิวบ้านแล้วก็ทำแปลงผักนะฮะผม ถ้าหลายคนนะผมถามว่าไปไหนมานะผมทำไมลงคลิปซะนานก็คือแบบ ช่วงนั้นนะผมช่วงที่ยังไม่ได้สร้างบ้านเนี่ยก็แบบว่า เบื่อไงแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นบ้างนะผมก็ เข้ามาสู่ช่วงสร้างบ้านเสร็จแล้วก็แบบว่ามันมีเป้าหมายไงก็คือแบบต้องมาเล่นต่อแล้วผม ซีรีส์ ARK บูตอนก็จะอยู่กับช่องนี้ไปยาวๆเลยนะผมเพราะว่าผมไม่ตั้งใจจะเล่นใหม่ละเพราะว่าแบบว่าอะไรนะ คือแบบว่ามันเล่นยากมาก <laughs> แค่เล่นบูตอนมาถึงเวลประมาณ70กว่าก็จะยากแทบแย่แล้วนะผม สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกัน part หน้านะผม See you again goodbye สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะผมคุณผู้ชม คือผมบอกเลยนะผมกีก้า เดี๋ยวเราเจอกันลาก่อนนะผมสวัสดีครับ